มาเก็บดอกแก้วมุกดากันค่ะ แก้วมุกดาหรือว่าโกงกางเขานะคะ ไม้ดอกหอมนะ อันนี้เอามาเก็บเอาไปวางไว้ในบ้านนะคะ เหมือนเป็นดอกไม้ปรับอากาศให้บ้านนะคะ ในห้องนะคะ หอมชื่นใจนะคะ บรรยากาศตอนก่อนเที่ยงนะคะ ฝนตกก็เลยดูครึ้มๆ ไม่ค่อยจะมีแดดเท่าไหร่ กล้วยไม้ ปกติก็ไม่ออกฤดูนี้นะ แต่ว่าก็ยังมีหลงเหลือมาให้ดูอยู่นะคะ กล้วยไม้ แต่ว่าหน้านี้เนาะ ฤดูนี้เราจะพาไปดูดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมๆนะคะ เดี๋ยวตามไปดูที่เราพูดถึงนะ
เนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมนะคะ ช่วงหน้าฝนนี่บานเยอะมากเลยนะคะ ตูมก็จะเยอะแล้วก็จะบานเยอะ เอ่อ ตอนเขาจะบานตอนหัวค่ำเนาะ จะถึงตอนเช้าๆ หรือก็ถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบครึ้มๆเนี่ย อันนี้ก็ยังจะยังบานอยู่ แต่ว่าก็จะเริ่มหล่นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่วันคืนไม่ค่อยมีแดดไง เขาก็เลยยังไม่ร่วง เนี่ยค่ะ เยอะ ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยค่ะ จะเยอะนะคะ บานเยอะเหมือนกัน อันนี้คือดอกแก้วมุกดานะคะ เนี่ยค่ะ แก้วมุกดา ใครที่ชอบดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ หอมละมุนนะ ตัวนี้เขาจะหอมแบบชื่นใจนะคะ หอมไม่รุนแรง แนะนำนะคะ แก้วมุกดานะคะ เนี่ยหน้านี้เขาก็จะบานเยอะมากเลย อันนี้ต้นข้างบ้าน นี่ค่ะ ตูม ตูมใหญ่ เยอะเลยนะคะ เนี่ย ส่งกลิ่นหอมโชยนะคะ ละแวกนี้เนาะ มีหลายต้น สำหรับใครที่ชอบนะคะ ชอบดอกไม้กลิ่นหอมๆแบบนี้นะคะ เป็นอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำนะคะ คือแก้วมุกดานะ หรือว่าโกงกางเขาก็เรียกเนาะ อันนี้คือตูมที่บานนะคะ นี่ก็จะร่วงแล้วนะคะ เนี่ย ตูมใหญ่มาก ตูมนี่คือจะตูมนานเหมือนกันนะคะ เนี่ย เป็นดอกไม้ที่ตูมนานมากเลย ข้างบนด้วยนะคะ เยอะเลย ออกดอกดกนะคะ ยิ่งหน้าฝนอย่างนี้ออกดอกดกมากเลย ส่งกลิ่นหอมนะคะ หอมละมุนมาก สำหรับใครที่ชอบนะ พวกไม้ดอกหอมนะคะ ทรงพุ่มก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร ต้นเขาก็ออกทรงพุ่มสวยดีนะคะ ใบก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ย ก็จะออกเป็นเหมือนกับรูปหัวใจ ก็จะแข็งๆหน่อย เนี่ยค่ะ กลิ่นหอมมากนะคะ สำหรับแก้วมุกดา ดอกก็จะประมาณนี้นะคะ ขนาดของเขาเนาะ แต่กลิ่นหอมนี่คือ หอมสบายใจมากเลย หอมชื่นใจนะคะ หอมไม่ หอมไม่ปวดหัว หอมเย็นๆค่ะ เป็นอีกชนิดที่อยากจะแนะนำนะคะ คือแก้วมุกดานะคะ ดูตรงนี้ เนี่ย เก็บไปไหว้พระก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือแก้วมุกดาอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่ ถัดลงมาในสวนนิดนึง อันนี้ก็จะต้นใหญ่แล้ว ดอกก็เยอะแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ดอกตุ้มๆนี่คือเยอะมากเลยค่ะ ก็จะทยอยบานเรื่อยๆนะคะ เป็นดอกไม้ที่ให้ดอกดกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆทยอยบานไปเรื่อยๆ เนี่ย คือเรายังจะได้ยนโฉมนะคะ อีกนานนะคะ เพราะว่าตูมๆนี่ก็คือยังยังเยอะอยู่เลยนะคะ เขาก็จะค่อยๆทยอยบานไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยอีกนานหลายเดือนนะคะ เราจะยังได้กลิ่นหอมของไอ้ตัวเจ้าแก้วมุกดาหรือว่าโกงกางเขาอยู่นะคะ คุ้มอยู่นะคะสำหรับใครที่ชอบไม้ดอกหอมนะคะ เพราะว่าระยะเวลาบานนี่คือใช้เวลาบานนานนะคะ เพราะว่าเขาจะแทงดอกตูมมาเรื่อยๆค่ะ จะไม่บานพร้อมกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือข้อดีของเขาเนาะ ได้ได้ยนความหอมอีกนาน หอมชื่นใจมาก ช่วงหัวค่ำหรือเช้าๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอย่างวันนี้ก็จะยังมีกลิ่นหอมอยู่เพราะว่าเขาเอ่อวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ เนี่ย ดอกสวยหอม เดี๋ยวก็จะหลุดออกจากหลอดตรงนี้แล้วนะ เนี่ย เนี่ย เก็บไปวางไว้ในบ้านได้นะคะ ในห้องเพิ่มความหอมให้ห้องในบ้านได้ค่ะ มาดูฝั่งทางนี้กันนะคะ มาดูมุมนี้กัน เนี่ย อันนี้ก็คือบานแล้วก็จะหลุดออกจากหลอดแล้วนะคะ แต่ว่าตูมเล็กๆเนี่ย ก็ยังมีอีกเยอะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือตูม อันเนี้ย อันใหญ่เนี่ยก็อาจจะวันสองวันก็จะบานนะคะ ตัวนี้นะคะ ตูมนี้นะ นี่แหละข้อดีของเขา จุดเด่นของเขาเนาะ ค่อยๆทยอยบาน จะเห็นว่าเขาจะมีดอกตูมทุกช่อเลยนะคะ ทุกช่อดอกเลยค่ะ เยอะมาก เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะบานแล้วนะคะ มีด้วยค่ะ เยอะมาก เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ หามาปลูกกันนะคะ แก้วมุกดาหรือว่ากงกลางเขา เนี่ยค่ะ เยอะจริงๆ ที่บ้านจะมีอยู่ประมาณ เอ่อ น่าจะสามต้นนะคะ ต้นใหญ่แล้วล่ะ สามจุด ก็ปลูกไว้รอบสวนเนาะ เดินไปมุมอื่นก็จะยังได้กลิ่นอยู่นะคะ เนี่ย คือ เนี่ยค่ะ หามาสะสมกันนะคะ